ตอนที่เรานอนแล้วมันมีเสียงกรนเนี่ยเสียงนั้นมันเกิดจากการที่อากาศเนี่ยตอนที่เราหายใจเนี่ยมันผ่านช่องแคบค่ะระบบแบบเรียกอะไรละท่อทางเดินหายใจของเรามีการตีบแคบลงมันก็เลยเหมือนกับว่าต้องใช้แรงดันเยอะไงมันก็ไปทำให้เนื้อเยื่อแถวนั้นน่ะสั่นมีการสั่นของเนื้อเยื่อแถวนั้นมันก็เกิดมีเสียงเหมือนเราเป่าลมผ่านหลอดเล็กๆมันก็จะปี๊ดมีเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะแต่การจะบอกว่านอนกรนนี่พบกันเยอะมากเลยนะประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเลยนะแล้วมักจะพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะฮอร์โมนอันนี้ทำให้แบบมันยืดหยุ่นดีอ่ะอ่าผิวหนังยืดหยุ่นดีเออสวยมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่แต่พอผู้หญิงวัยทองก็สูงขึ้นมานะอ่าเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันหมดไปไงมันก็จะเหมือนกับก็เหมือนกับผู้ชายทั่วไปแล้วมันก็จะโอกาสเปอร์เซ็นต์การนอนกรนก็จะสูงขึ้นมาในผู้หญิงวัยทองแต่ทั่วๆไปแล้วผู้ชายจะนอนกรนมากกว่าผู้หญิงนะคะเอ่อเรื่องจากระดับฮอร์โมนซึ่งบางคนบอกว่าอันตรายไหมคะหมอกรนก็มีทั้งแบบอันตรายและไม่อันตรายถ้ากรนอันตรายก็คือแบบกรนแล้วหยุดคือมันมันเหมือนกับว่าอุดตันหมดน่ะกรนไม่อันตรายนี่คือแค่มันยังมันตีบตัวลงมาแต่อากาศยัง flow ได้ดีอากาศยัง flow เข้าได้คุณก็มีแค่เสียงเหมือนเป่าหลอดอ๋อรำคาญกับคนข้างๆโอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อโห อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือกรนแบบไม่อันตรายแต่ถ้ากรนอันตรายเนี่ยคือมันตีบจนหมดเลยค่ะมันตีบจนแบบมันบวมจนมาอุดจนไม่เหลือห้องของเดินอากาศแล้วอะมันก็เลยเกิดเฮือกขึ้นมาเขาเรียกว่า sleep apnea คือจะเกิดเหมือนกับคนจมน้ำอะคือเสียงกรนจะดังมาก เหมือนหอนเลยนะแล้วก็พอพอสักพักหนึ่งจะเงียบแล้วก็เฮือกขึ้นมาเหมือนกับสะดุ้งขึ้นมาสำลักขึ้นมาอย่างเงี้ยสำลักน้ำขึ้นมาอันนี้คือกรนอันตรายแล้วค่ะมันเกิดมีภาวะหยุดหายใจถ้าร่างกายคุณมีการอักเสบเยอะเออเป็นไข้หวัดไซนัสภูมิแพ้กินโปรเบต้ามีเบต้ากลูแคนภูมิแพ้คุณหายคุณก็หายนอนกรนคือมันเป็นแบบวนแบบอย่างนั้นไงไม่ใช่ว่าเฮ้ยกินอันนี้ไปปุ๊บฉันหายนอนกรนไม่ใช่ค่ะมันเป็นทำให้คุณ healthy อ่าคุณร่างกายมีการอักเสบเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนภูมิแพ้อยู่อ่ะคุณกินเบต้ากลูแคนไปในโปรเบต้าอ่ะมีช่วยกินขมิ้นชันลดการอักเสบเท่าไหร่อ่ามีการอักเสบกินโอเมก้าสามคือมันช่วยองค์พอทุกอย่างมันหายแต่ถามว่ากินโปรเบต้าแต่คุณเป็นอะดีนอยด์โพลิปติงอยู่มันก็ไม่ได้หายนอนกรนอย่างเงี้ยค่ะช่วยดูแลให้ healthy อะค่ะก็จะไม่ค่อยนอนกรนถ้าใครเป็นหนักก็ไปโรงพยาบาลนะคะไปหาหมอเช็คเรื่องการนอนกรน sleep test เลย